So we can be free. All the things you said, all the things you said, running through my head, running through my head, running through my head. All the things you said.
โอ้ยเฮ้ยกำลังเปลี่ยนแม็กโอ้ my god โอ้แย่จัง ทิ้งซิกทำไมผมมาเล่นเอาแบบมันๆนะครับผมไม่ได้จะเอาของก็เลยไม่ได้คิดจะเก็บกับชินกับหูฟังหรือยังดีขึ้นเยอะดีกว่าตอนแรกที่ฟังใหม่ๆคิวแซนี่เล่นมันเลยนะเอาคิวแซไปเล่นต่อ รัวดีกัน ปืนชนิดเดียวที่เราจะเอาไปต่อต้านกับฟาร์มาส มันน่ากลัวเกิน รอบนี้อาจจะไปเกิดนู่นเลยแหละ บ้านของฟาร์มาส ยิงพี่ของเยอะ มายิงผมเนี่ยผมยิงเดี๋ยวแบบผมยิงกองไว้ไงกองไว้เต็มบ้านเลยแล้วก็เข้ามายิงผมเอาของไป พี่ซื้อมาหรือยิงเก็บเอายิงเก็บเอาครับผมแล้วก็ซื้อมาด้วยบางส่วน อ๋ออันนี้ไม่ได้ซื้อซิกอันนี้ไม่ซื้ออันนี้ยิงเก็บเอา ที่ซื้อถ้าเกิดจะซื้อ อะนะของที่ผมจะซื้อเลยจริงๆน่าจะเป็นพวกยากับแม็กส่วนมากพวกปืนพวกเกราะอะไรพวกเนี้ย ยิงซื้อเอา อันนั้นแน่ <laughs> ไอเตียวไอเชี่ยฟาร์มาสมาโค เอาดิตั้งกูตั้งโลกูตั้งโลกูตั้งโล ไอ้เหี้ยปล่อยกูเข้ามาเดี๋ยวนี้ นี่ไงฟาร์มาสมาโค เตียว ขอหมวกแล้วกันนะ บ้านเช่าแล้วเวลาเปิดไมค์มันเป็นอะไรแบบซ่าๆด้วย เวลาเล่นอันต้า GX11 เหรอครับโอ้โห GX11 เป็นปืนที่ ทำผมเจ็บปวดรวดร้าวมากผมบอกตรง GX11 อะ แม่งเจ็บแสบมาก เป็นปืนที่แบบยิงระยะไกลบอกมันแรงมากถ้าเกิดยิงเคาะโดนอะมันแรงมากยิ่งยิงโดนหัวนะโอ้โห ยิ่งตอบโจทย์แต่ประเด็นคือ มันไม่ใช่ว่ามันจะ นี่ตลอดอะเด็ก ที่ต้องอยู่ในบ้านเหรอ โอ้ my god fuck ไอ้เหี้ย fuck โอ้โหเฮียบ้านกู มึงตั้งโล่ปิดทางเข้าเลยคุย ไอเวสก็ส่วนได้ไหมได้ครับไอเวสก็ส่วนมันเหลือกี่บอกวะเหลือน่าจะเหลือสักเจ็ดเหลือ7กระบอก เดี๋ยวเอาไปเล่นสักกระบอกนึงแล้วกันไปสัก4แม็ก4แม็กนี้น่าจะได้ยิงจริงๆประมาณแม็กครึ่ง <laughs> ที่เหลือตาย แต่ไอเวสยิงในบ้านไม่ค่อยดีนะไอเวสถ้าเกิดเล่นไอเวสต้องเล่นแบบเหมือนเดินยิงข้างนอกอ่ะ เล่นมันจะมืดแล้ว เพราะระยะประชิดมันเจอฟาร์มาสก็ ผมว่าก็ขาดตัน ไปช่วยช้างใช่ครับประมาณสัก3 ทุ่มแหละนัดกับช้างไว้แต่เดี๋ยวน่าจะไปก่อนสักประมาณทุ่ม2 ทุ่มมั้งโดยประมาณ2 ทุ่มน่าจะไปก่อน
เดี๋ยวค่อยย้อนหลัง
ไปหาช้างไปเตรียมของรออยากวออยากไปเล่นไปวอในรัฐว่า สอนปั๊มยาไวครับก็คลิกเราต้องแบบ กดไวๆอ่ะ อย่าโลกอ่ะอย่างผมนี่คือกดยาแบบโลก แบบจะตายนะโอ้โหเกิดมาสงสัยกูจะไม่ได้เล่นแล้วครับปั๊มไอเวสอะ ดูดิโอ้โหเต็มเลยอะ fuck you โอ้โห โอ้ย fuck fuck ผี
ไม่รู้
โอเค โอเคตาย